รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ Lunch Break รายการพูดคุยกับผู้บริหารและบุคคลในแวดวงที่น่าสนใจในมื้อเที่ยงแสนสบาย กับเมนูอาหารเลิศรสที่เหล่าบรรดาแขกรับเชิญเป็นผู้เลือกร้าน และเมนูอาหารที่เขาชื่นชอบ พร้อมทั้งร่วมพูดคุยมุมมองการทำงานของพวกเขา อะไรคือเคล็ดลับของความสำเร็จ และเป้าหมายจะดำเนินต่อไปอย่างไร วันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากคุณอภิชาติ ลีนุตพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทดูคาติสติจำกัด ร่วมทานอาหารกลางวันที่นี่ลาโบเทกาเดลูกาสุขุมวิท49 ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Lunch Break กับผมยอดตันติอนุนานนท์วันนี้ครับเราอยู่ที่ร้าน La Bottega de Luca สุขุมวิท 49 เป็นร้านอาหารอิตาเลียนครับ ซึ่งแขกรับเชิญของเราเป็นผู้เลือกร้านอันนี้เอง ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ดูคาตี้แน่นอนครับต้องรู้จักเขา คุณอภิชาติลีนุตพงศ์หรือคุณนัทครับ ซึ่งตอนนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปรับคุณนัทข้างล่างครับ คุณอภิชาติลีนุตพงศ์หรือคุณนัทกรรมการผู้จัดการบริษัทดูคาติสตี้จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายมอเตอร์ไซค์และสินค้าภายใต้แบรนด์ดูคาตี้ในประเทศไทย แขกรับเชิญของผมในวันนี้จะมาร่วมอัปเดตวงการบิ๊กไบค์ในบ้านเราว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อุปสรรคปัญหามีอะไรบ้าง ผู้ที่ชื่นชอบและหลงใหลในรถมอเตอร์ไซค์อย่างดูคาตี้พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ เรียนถามก่อนว่าทำไมคุณนัทถึงเลือกร้านนี้ครับ
ดูคาติเป็นมอเตอร์ไซค์อิตาเลียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านนี้ร้านอาหารอิตาลีครับแล้วก็ร้านนี้เนี่ยเป็นทางCEO
อืม อืม
ของดูคาติที่อยู่ที่ APEC เนี่ยพาผมมาทานเป็นครั้งแรก
คือเขาเป็นคนบอกให้คนไทยมาทานที่นี่อะครับอ๋อเออดีฮะ
แนะนำใช่ครับใช่ครับ <laughs> คือถ้าฝรั่งอิตาเลียนแนะนำแล้วเนี่ยแน่นอนนะว่ารับประกันได้
แสดงว่ามาค่อนข้างบ่อย
ก็พอสมควรครับ
แล้วก็ทราบมาว่าทางคุณนัทเนี่ยมีการโทรมา หาที่ร้านแล้วก็ให้เตรียมเมนูที่ชื่นชอบอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับต้อง
ประมาณสักกี่อย่างฮะวันนี้
มีประมาณ4-5อย่างครับ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูผมทานได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้น
ครับ
รอดูว่าวันนี้คุณนัทจะสั่งอะไรมาให้เราทานกัน
ครับเห็นคุณยอดมาก็เลยสั่งแบบจัดเต็มครับ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับ
<laughs> ครับ
ก่อนที่อาหารจะมาเดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆ
ครับ
คือต้องเรียนถามว่ามีความภูมิใจยังไงกับบริษัท Ducatisti ถูกไหมฮะ Ducatisti ประเทศไทย
ครับ ต้องบอกว่าเอาจริงๆเลยคือภูมิใจมากเพราะว่าบริษัทเนี่ยเราเริ่มจากบริษัทเล็กๆมีพนักงาน2คน
อืม อืม
นะฮะพนักงานประจำ2คนแล้วก็รวมตัวผมด้วยเนี่ยเป็นทั้งหมด3คน
อืม
นะฮะ
กี่ปีแล้วนะครับ
เมื่อปี03ฮะปีนี้ก็จะครบปีที่11 ปีครับแล้วก็บริษัทเราใช้เงินลงทุน
03ก็ประมาณสัก เออ ขอบคุณนะครับ
เริ่มต้น5ล้านบาท
อืม
นะฮะยอดขายปีแรกเนี่ย12คันครับ
12คันเฉลี่ยเดือนละคันก็ไม่น่าเกลียด
ครับ เฉลี่ยเดือนละคันฮะแล้วก็เป็นตัวเลขแบบ10กว่าคันมาจนถึงประมาณสักปี 05จน06เนี่ยเราย้ายโชว์รูมจากที่
อืม
ABAC มาอยู่ที่ทองหล่อ
อืม
นะฮะยอดขายก็เลยขึ้นมาเป็นประมาณ30กว่าคัน
จุดเปลี่ยนจริงๆเรียกว่าคุณน้ายังตกใจแล้วกัน
ครับ
จาก year to year เนี่ย
ครับ
จากกี่คันเป็นกี่คันครับ
มันจะเริ่มตั้งแต่ปีช่วงสัก09นะฮะ
อืม
09เนี่ยเราเริ่มขายอยู่ประมาณสัก80คันคือโดดจาก40เป็น 80ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันก็ขายมากขึ้นเท่าตัว
ครับ อืม
แล้วก็จาก09เป็นปี2010เนี่ย จาก80มาเป็น200 ซึ่งตอนนั้นเราก็โอ้เซอร์ไพรส์มากเลยขายได้ตั้ง200คันจากปี10มาเป็นปี11เนี่ยก็ขึ้นมาเป็น360คัน
อ่า อืม อืม
จนกระทั่งปี2011ทาง Ducati เองมาเปิดโรงงาน
อืม
นะฮะโรงงานประกอบที่ประเทศไทยช่วงปลายปีนะฮะเริ่ม active ก็ช่วง quarter แรกของ 2012 ทำให้ตอนนั้นยอดของเราเนี่ย
อืม
ปี2012เราส่งมอบรถไป 1,500 คัน
จาก
จาก 360ครับ
300กว่า ก็โตไม่มากเท่าไหร่ประมาณสัก500%
ประมาณนั้นครับ แล้วก็จากปี 2012 เนี่ย
ครับ
เราก็ run มาทั้งปีแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนขยาย operation มีการเปิด dealer เพิ่มก็ทำให้ยอดของเราในปีที่ผ่านมา 2013 เนี่ยจบไปที่ 2,500 คัน
2,500 คัน
ครับ
แล้วสำหรับปีเรา 2014 target
ครับ ก็อยู่ประมาณ 3,000 คันฮะ
คนที่เรียกว่าเป็นสาวกชอบความเร็วของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
คงรู้ดีว่ามีข่าวคุยกันเยอะมากเลยว่าเฮ้ย Ducatisti จะมาเปิดโรงงานประกอบที่เมืองไทย
ครับ
จุดเริ่มต้นอันนี้คุณนัทเป็นคนเสนอเขาหรือว่าเขาเห็นว่าทางประเทศเราเนี่ยมีคนที่ชอบเรื่องมอเตอร์ไซค์เยอะมากจนอยากมาเปิด
จริงๆแล้วเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักปี 2008 นะฮะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราได้แจ้งทาง
พูดเลยนะครับเดี๋ยวผมตัดให้
<coughs> ขอบคุณมากครับเราได้คุยกับทางฝรั่ง
อืม
ว่าทางคนอิตาเลียนนะครับทางโรงงานบอกว่าเอ๊ะแบบ
ขออนุญาตนะครับ
you ลองมาดูไหม facility ที่เมืองไทยเราก็ทำ
อืม
feasibility ไปให้ดูว่า ข้อดีเนี่ยนอกจากว่าจะยอดขายในเมืองไทยได้เยอะ
ครับ
benefit คุณได้อะไรบ้าง
อืม
นะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในประเทศรอบๆเราใน APEC เนี่ยเริ่มได้สิทธิ์แล้วนะฮะถ้ามาประกอบที่นี่หมายถึงว่าเรื่องโลจิสติกเราเป็นศูนย์กลาง
อืม อืม
ใน APEC แล้วก็เรื่องของ tax benefit ที่เขาจะได้ใน APEC ทั้งหมดเนี่ยถ้าเขามี
อืม
local content เกิน 40% ก็เท่ากับว่า เขาจะส่งออกโดยที่ประเทศที่นำเข้ามาเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเลย
อืม อืม
รวมถึงในประเทศไทย แล้วก็ในประเทศแถบนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่างในประเทศไทยปีหนึ่งขายมอเตอร์ไซค์เล็กเนี่ยประมาณ 2 ล้านกว่าคัน
อืม
นะฮะโอเค 2 ล้านกว่าคันอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์เล็ก แต่ว่าด้วย nature ของคนเนี่ยถ้ามีเงินซื้อมอเตอร์ไซค์ใหญ่แน่นอนนะนั่นเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เรื่องก็เงียบมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2010
อืม
เขาก็เริ่มมาคุยและคุยกับ BOI เราก็เข้าไป contribute ไอเดียบางส่วนว่า benefit ที่คุณได้มีอะไรบ้างก็ ใส่รายละเอียดลงไปเพิ่มขึ้น แล้วกระทั่งตอนปี 2010 2011 เนี่ยคือยอดขายเราเริ่มเยอะแล้ว
อืม
200 คันเริ่มพอมีสิทธิ์มีเสียงเมื่อก่อนแบบยอดขาย 40 คันไปพูดเขาก็เอ้ยแบบ
อืม อืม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  รอเยอะๆแล้วค่อยมาคุย
มันจะขายได้สักกี่คันอะไรเงี้ยครับก็นั่นเป็นจุดเริ่มต้น
เออ ซึ่งซึ่ง ซึ่งการเจริญเติบโตที่เรียกว่าจาก12คันจนมาถึงเป็น2,000กว่าคันเนี่ย
ครับ ครับ
คือ เราคิดว่าอย่างตัวคุณนัทเองเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้มันเจริญเติบโตขนาดนี้ได้ยังไงภาพตรงนั้นมันชัดไหมว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ตอนเริ่มนี่ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงนะตอนเริ่มย้อนกลับไป 11 ปีที่แล้วเนี่ยมองไม่เห็นภาพ
อืม
2,000 คันเลยฮะ
อืม
ไม่เห็นภาพแล้วก็ไม่เคยนึกคิดว่า
อืม
เป็น additional brand คือสมัยนั้นผมทำ BM
ครับ
นะฮะก็เป็นธุรกิจของครอบครัว
อืม
แล้วก็ตอนนั้นไปเรียนที่เยอรมันพอดีเป็น business school ของ
ครับ
BM แล้วก็เจอเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนนี้เป็นคนเวเนซุเอลา
อืม
เขาก็เป็น importer ของ Ducati เขาบอกให้ you ชอบมอเตอร์ไซค์นี่ไปที่นู่นผมชอบมอเตอร์ไซค์ก็แต่ขี่มอเตอร์ไซค์
อืม อืม
BM อะไรเงี้ยไปทริปกับเขาตอนระหว่างช่วงเบรก
อืม
ก็ช่วงเบรกปุ๊บเราก็เลยตัดสินใจว่าเรานั่งเครื่องบินไปโบโลญญา
อืม
แล้วก็ไป present เขาว่าเราอยากเป็นตัวแทน Ducati ที่ประเทศไทย
อืม
ตอนแรกเขาก็คงงงๆแบบไทยแลนด์ไต้หวันเอ๊ะมันประเทศอะไร <laughs> อะไรเงี้ยฝรั่งก็ยังงงๆอยู่เราก็เลย ก็คุยจนเขาพอเข้าใจแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรมาก
อืม
เดือนตุลากลับมาเขาก็ส่งสัญญามา
ด้วยความที่ คุณนัทเนี่ยอยู่ในวงการรถยนต์มาก่อน
ครับ
คิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญไหมในการที่เราสามารถทำทางด้านนี้ได้ดีคือมันมองอ่ะเข้าใจว่าสี่ล้อกับสองล้ออะไร
คิดว่าถ้าถามผมนะฮะต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ทำมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราได้เรียนรู้มาจากทางธุรกิจของครอบครัว
ครับ
ทั้งของทาง BMW คืองานทุกอย่างที่ทำมาเนี่ย สะสมเป็นประสบการณ์ทั้งในเรื่องของงานทั้งในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรฮะ personality
อืม
เรื่องของ คนที่เป็นแบบอย่างว่าเราอยากจะทำงานเป็นยังไงเหมือนเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อย่างดูคาตี้เนี่ยพูดถึง คู่แข่งในเมืองไทยเยอะไหมครับ
เราจะไม่เรียกว่าคู่แข่งแล้วนะฮะ
อืม
เรามองว่าในตลาดบิ๊กไบค์เองเนี่ย มอเตอร์ไซค์เขาก็จะมี เขาเหมือนรถยนต์ แล้วแต่ว่าคนใช้เนี่ยจะใช้เขาเพื่ออะไร
อืม
อย่างถ้าไป touring แน่นอนต้องเป็นลักษณะมอเตอร์ไซค์แบบนี้
ครับ
ขี่แบบเป็น cruise ก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้มอเตอร์ไซค์สปอร์ตก็เป็นแบบนี้นะเราก็มองว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็มี
อืม
character ของตัวเอง
อืม
นะถามว่าถ้าคู่แข่งในเรื่องของราคาเนี่ยใช่ละแต่ถ้าเป็น segment เนี่ยชัดเจน Ducati ก็เป็น segment ของเขา BM ก็มี segment ของเขา Harley ก็มี segment ของเขาแต่พอ price range มาอยู่ใกล้เคียงกันปุ๊บเนี่ยก็อยู่ที่ว่า
ตัวเลือก
ลูกค้า จะเลือกซื้ออะไรฮะ ก็อยู่ที่การทำ branding แหละฮะว่าใครทำแบรนด์ได้ดีกว่ากันแบรนด์ใครแข็งกว่ากัน คุณจ่ายเงินขนาดนี้ เขารู้สึกว่าโอ้เขาซื้อแบรนด์นี้มัน represent ตัวเขาได้
ทีนี้กลยุทธ์การตลาดของ
ครับ
Ducati เมืองไทยเป็นยังไงครับประเทศไทย
ต้องบอกว่า กลยุทธ์การตลาดเนี่ยของเราเมื่อ2-3ปีหลังกับช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยต่างกันเยอะมากนะฮะ
อืม อืม
ถ้าเอาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเนี่ยเรามองว่านี่คือ product ที่มัน product niche
อืม
นะฮะสิ่งที่เราต้องการจะสร้างก็คืออันเนี้ยมันเป็นสินค้าที่มันเป็นสินค้าที่ราคาแพงนะ
อืมอืมอืม
เป็นสินค้าที่เป็น high end หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขอบคุณครับ เราก็มองว่าการทำ activity เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าอย่างสมมติคุณยอดซื้อมอเตอร์ไซค์ไปคันหนึ่ง สวยมากเลย โอ้โห ชอบมาก
อืม
แต่ไม่รู้จะขี่ไปไหน 6 เดือนอาจจะเบื่อละ
อืม
งั้นขายทิ้งดีกว่า ไม่มี activity เราก็เลย
activity ในความหมายของคนนั้นคือ
เป็นการทำให้เกิด community แล้วก็ไปขับขี่ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ย
อืม
อย่างสมมติว่าคุณยอดมีเราจัดเป็นคอร์ส เราเรียกว่าเป็น Ducati Riding Experience ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
คือด้วยคอร์สของเราเนี่ย เราก็จะให้ลูกค้ามา จับกลุ่มกันแล้วก็เราก็แชร์ประสบการณ์ในการขับขี่
ครับ อืม
โดยที่เรามีinstructor ของเราเนี่ยขอบคุณครับ ไปเรียนขับขี่จากที่อิตาลี แล้วก็เอามาสอนลูกค้า
อืม
เราเน้นว่าการขับขี่อย่างปลอดภัยเนี่ยเป็นยังไง
อืมอืม
แล้วขี่ยังไงให้สนุก
อืม
โดยที่ไม่อันตราย
อืม
สิ่งที่เราแชร์ให้กับลูกค้าเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ riding gear คือชุดต้องครบนะ อุปกรณ์ต้องครบ
อืม
แล้วก็วิธีการขับขี่จะเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็น community อันนี้เป็นส่วนแรกที่เรา
อืม
เริ่มที่จะทำกิจกรรมทางการตลาด
อืม
อันที่2เนี่ยเรามองว่าสำคัญมากคือ เนื่องจากผมอยู่กับธุรกิจ รถยนต์มาเยอะ ก็จะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่บางทีคนไม่กล้าเล่นรถเนี่ยเนื่องจากว่าราคารถเนี่ยมันลงเยอะ เราก็เลยพยายามจะสร้าง resale value ของเรียกว่าตลาดรถมือสองของ Ducati เนี่ยให้มัน hold value เนี่ยให้ได้มากที่สุด อาจจะพูดถึงปีหนึ่ง depre แค่ 5%หรือ 10%
ซึ่งถือว่าน้อยมากอืม
นะอันนี้เอาถึงสมัยก่อนก่อนนะฮะตอนที่เรายังขายอยู่แบบ
อืม
80 คันอะไรเงี้ย ช่วงสมัยนั้นเนี่ยทำได้ บางทีลูกค้าใช้รถไปปีหนึ่งอยากจะมา trade กับเราเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
เราแบบหัก 5% 10%ลูกค้าก็โอ้ย happy
อืม
เราก็ subsidize ส่วนนั้นไป แต่ว่าเราก็ขายในราคานี้นะฮะ พอเราขายสูงเนี่ย ข้างนอกเขาก็ต้องขายราคาสูงขึ้น เพราะว่ามันก็จะสูงทั้งตลาด
อืม
แล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์
อืม
พยายามเน้นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ว่าโอเคอันนี้มันไม่ใช่เป็นมอเตอร์ไซค์นะ
service ด้วยอะไรต่างๆด้วย
แต่นี่คือไลฟ์สไตล์ทำไมคุณถึงต้องไปเรียนขี่ม้า
อืม
ไม่เห็นมีใครขี่ม้าบนถนนเลย
อืมอืมอืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เป็น hobby อย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม
แต่คุณสามารถเอามาขี่บนถนนได้ด้วย
อืม
แล้วสิ่งที่เรา provide ให้เนี่ย คุณจะขี่ยังไงให้มันถูกต้องและปลอดภัยและสนุกกับมัน
อืม มาถึงจุดนี้เนี่ย คุณนัทมองว่าการทำงาน ในฐานะเป็นกรรมการผู้จัดการดูคาติสตี้เนี่ย กับ hobby มันผนวกกันมากแค่ไหน คือบางคนเขาโชคดีมากเลยนะผมต้องยอมต้องเรียนตรงๆว่าบางคนเขาโชคดีมากเลยว่า ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก จนการทำงานเนี่ยไม่ใช่การทำงานละมันเป็นการออกไป explore มันออกไปเที่ยวเล่นอะไรต่าง
คือทุกวันนี้เวลามาทำงานเนี่ยผมไม่คิดว่า เนี่ยมันคือการทำงานถามว่าเหนื่อยมีไหม ใจที่เราบางทีเราหงุดหงิดมีไหมที่มันไม่ได้อย่างที่เราอยากจะได้หรือแบบเวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันมีหมดแต่ว่าเรามองว่า ทุกวันที่มาทำงานเนี่ยคือมันคือสนุก ผมก็พยายามคุยกับทางลูกทีมเสมอว่าถ้าวันหนึ่งคุณมาทำงานแล้วรู้สึกไม่สนุกต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว
อืม อืม
ไม่ตัวคุณก็บริษัทเรา
อืม
คุณไม่ควรจะมาทำงานแบบต้องมาทำต้องมาเจอนี่อีกแล้วต้องมาเจอคนนี้อีกแล้ว
อืม
มันควรจะแบบโหวันจันทร์ละเราจะได้มาทำงาน
อืม
นี่คือความสนุก
อืม
นี่คือ passion นี่คือสิ่งที่แบบเราชอบแล้วเราได้มาเห็นมัน
คือผมจะไม่ถามว่าข้อดีของคุณนัทคืออะไรเพราะว่าผมคิดว่าคนส่วนใหญ่นี่เขารู้อยู่แล้วนะฮะมันสามารถศึกษาหรือว่าเจ้าตัวเองอาจจะพูดอะไรออกมาก็ได้ ข้อด้อยดีกว่า ที่เราคิดว่ามันเป็นข้อด้อยของเราเอง พอนึกออกไหม
เอาเป็นคือข้อได้เนี่ยต้องบอกว่าคนเราในแต่ละช่วงชีวิตนะฮะ
อืม
เราก็จะมี ประสบการณ์ที่เราเจอแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงชีวิตนะฮะอย่างช่วงเมื่อก่อนเราก็จะเป็นแบบหนึ่ง
อืม
ช่วงนี้เราก็จะเป็นแบบหนึ่ง
ครับ
ช่วงเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่า เราเป็นคน ผมอาจจะเป็นคนใจร้อน นะฮะแล้วก็
เคยมี moment นั้นด้วยเหรอคุณนัทเคยเป็นคนใจร้อน
มีครับ <laughs> เมื่อก่อนเป็นคนใจร้อนแล้วก็ ต้องได้ในสิ่งที่เราคิดว่าจะต้องได้คือวิธีการของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ผมไม่ค่อยง้อลูกทีมเมื่อก่อนนะฮะ
อืม
วิธีที่เราบริหารคน เรามองว่าจากเมื่อก่อนเราคิดว่าไม่เป็นไรเราไม่ง้อใครระบบดีรันได้เราเองเรามีความสามารถเรารันได้ตอนนี้ไม่ใช่ละ people make difference สำหรับผมนะฮะ ต่อให้ระบบคุณจะดีแค่ไหนก็ตามเนี่ย คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมสำหรับผมเองนะฮะคนอื่นผมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมมั่นใจว่าคนไม่เหมือนกัน
อืม
ระบบมีแบบนี้แบบวางดีหมดทุกอย่างเลยระบบ IT ในเรื่องของ KPI อะไรวัดทุกอย่างแต่สุดท้ายถ้าไม่ใช่คนคนนี้ ยังไงก็ต้องเปลี่ยน
อืม
ผมบอกว่าสมมติคุณยอดทำงานกับผมคุณยอดเป็นCFO
อืม
ผมบอกว่าคุณยอดนี่มีประวัติที่ดีมากเลย clean มากๆ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณยอดเสนอมาเนี่ย มันมีความไว้ใจแล้วกว่าครึ่งเพราะฉะนั้นระบบมันไม่ต้องมีเหมือนกับ
อืม
ไม่ต้องมียามแล้วมีกล้องวงจรปิดนึกออกไหมครับ
อืม
คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะมียามหรือคุณมีกล้องวงจรปิด แต่ถ้าอีกคนหนึ่งมาเนี่ย ไม่ได้ มี ลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะต้อง เปลี่ยนวิธีการทำงาน หรือคนคนนี้เราแบบเรา trust เขาได้เต็มที่เรามั่นใจเขา contribute ให้กับงานเต็มที่ก็ต้องดูแลแบบหนึ่ง นะอันนี้เป็นความคิดของผม พอมาถึงช่วงหลังๆปุ๊บเนี่ยก็เลยจะเน้นในเรื่องของคนมาก
ซึ่ง
แล้วก็รวมถึงในช่วงสัก 3 ปีหลังเนี่ย ได้มาศึกษาพุทธศาสนาเยอะขึ้น
อืม
นะฮะก็เริ่มเอาคำสอนของที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเริ่มเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน แล้วก็มาเริ่มปรับใช้กับในองค์กร
ทีนี้มองคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นลูกน้องเราเป็นคนที่ทำงานในบริษัทเนี่ยคุณนัทมีวิธีการ
ครับ
build culture ยังไงว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำหลายๆคนก็อาจจะมองว่าไม่นายไม่แคร์อะไรหรอกนายอยากได้เงินอย่างเดียวนายอยากขยายตลาดอย่างเดียวแต่ว่า
ครับ
คุณนัทมีประสบการณ์มาเยอะน่าจะรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วบริษัทพวกนี้ถ้ายังคิดอย่างนี้อยู่เนี่ยมันโตได้ไม่เท่าไหร่
ครับ
คือคนมันต้องเห็นมุมมองเดียวกันคือมันต้องวิ่งไปในทางเดียวกันมีวิธีการ
ครับ
build culture ยังไงครับ
เอาเป็นว่าในช่วงหลังแล้วกันนะฮะ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแบบปฏิบัติธรรมพุทธศาสนากับการขายของ
อืม
luxury นี่แบบโหมันคนละอย่างกันเลยมันไปด้วยกันไม่ได้หรอก ส่วนตัวผมมองว่าจริงๆมันไม่ใช่
อืม
ผมว่าสิ่งพวกนี้มาปรับใช้ได้เยอะมากอย่างเช่นเมื่อก่อนเราบอกว่าผมถามเซลล์ว่าคุณขายรถเนี่ยคุณคิดถึงอะไร
อืม อืม
คอมมิชชั่น ผิดละคุณขายรถเนี่ยคุณกำลังทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเขามีความสุขนะเขาจ่ายเงิน 4-5 แสนบาทเนี่ยเขาได้ความฝันของเขาไปแล้ว
อืม
คุณบริการเขาเต็มที่
อืม
เขาได้รถไป เขา happy เขาแนะนำเพื่อนมาซื้อรถกับคุณอีก คุณบริการเขาเต็มที่ คุณขายรถได้เยอะบริษัทจ่ายค่าคอมให้คุณเงินมันมาเอง
อืม
ทำให้เต็มที่แล้วก็ทำโดยที่ไม่ได้หวังว่าทำอันนี้แล้วจะต้องได้อะไร นะอันแรกที่ผมบอกกับทางทีมอันที่สองเรื่องของ ไม่อยากจะใช้คำว่าศีลมันอาจจะดูว่าเฮ้ยแบบ บริษัทนี้อะไรเนี่ยแต่เราลองคิดดูว่าถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีการโกหก ไม่มีการขโมย ไม่มีการนินทากัน ทุกคนแบบเขาเรียกว่าประนีประนอมพร้อมที่จะช่วยเหลือกันเนี่ยผมถามว่าองค์กรอย่างนี้น่าอยู่ไหม หรือในสังคมแล้วกันเราใช้สังคมแบบนี้ สังคมแบบนี้น่าอยู่นะฮะเพราะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจะคิดถึงคนอื่นก่อน เราไม่ได้คิดว่าทำเพื่อจะเอา
อืม
พอสิ่งต่างๆพวกนี้นะฮะเราเริ่ม ถ่ายทอดให้กับทางทีมงาน ปีหนึ่งเนี่ยผมพาทีมงานไป <coughs> เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย4 วัน 3 คืน
อืม
มีอาจารย์บรรยาย แล้วก็ปีหนึ่งอีกประมาณ 2 ครั้งที่มีนิมนต์เป็นพระหรือว่าเป็นอาจารย์เนี่ย มาบรรยาย แล้วการบรรยายเราไม่ได้พูดถึงว่าเอาบาลียากๆมาสอน
อืมอืมอืม
เราในเรื่องของชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มาให้เขาเห็นว่า
เดี๋ยว
ทำอันนี้แล้วได้อันนี้หรือทำอันนี้แล้วไม่ดียังไง นะฮะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคนที่เข้ามาในองค์กรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันว่าก็จะมีแต่คนที่ เรียกว่าคนที่ดีเนี่ยเข้ามาอยู่ในองค์กรของเรา
อืมตอนนี้มีลูกน้องทั้งหมดกี่คน
ทั้งหมด ถ้ารวมถึงขอบคุณครับ
คุณนัทขอโทษนะครับ
รวมทั้งในโชว์รูมด้วยเนี่ยประมาณ 120 คนฮะ
120
ตอนนี้ประมาณ 120 คน
ก็โตขึ้นเยอะมากเหมือนกัน
เยอะครับจาก2คนเนี่ยนะฮะเมื่อ 11 ปีที่แล้ว
อ่ะทีนี้มาพูดในมุมมองของมอเตอร์ไซค์บ้าง ตอนนี้ มีทั้งหมดกี่รุ่น
ตอนนี้ดูคาติเนี่ยนะครับ เราแบ่งเป็น segment
เอาที่ขายในเมืองไทยอ่ะครับ
นะฮะ
ขอบคุณครับ
segment เนี่ยเรามี segment แรกก็คือ Monster คือถ้าเปรียบเทียบกับรถเนี่ยฮะอธิบายง่ายๆก็เหมือนประมาณแบบ BM Series 3 BM Series 3 ก็มีทั้ง
อืม
316 318 320 325 Monster ก็คือเหมือนเป็นซีรีส์แล้วก็แต่ละรุ่นก็จะมีเป็นเครื่องที่ต่างกัน จะเป็นเครื่อง 800 เครื่อง 1,100 เครื่อง 1,100 ก็มีแบบเครื่อง
อือฮึ
1,100 ที่แบบมีเปลี่ยนล้อเปลี่ยนโช้คอัพคือเหมือนกันเลยฮะคอนเซปต์เดียวกับรถยนต์
อืม
อันที่ 2 ก็จะเป็นรุ่น Hypermotard จะเป็นรถที่ ชื่อเขาบอกอยู่แล้วเป็นพวก motard ก็คือแบบขี่ออกแบบสูงๆนิดนึง แล้วก็ขี่สนุกสนุกนะฮะ Monster นี่เป็นรถที่ขี่ในเมือง รุ่นที่ 3 ก็จะเป็น Diavel Diavel นี่จะเป็น cruiser
อืม
segment บางคนอาจจะบอกคล้ายๆ Harley แต่จริงๆ
เคยเห็นแล้วอยากได้มากเลยสวยมากเลยคันนั้น
มั นไม่ใช่ฮะใช่ แล้วก็เป็น Multistrada Multistrada เนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียนคือ multi ก็แบบ
<laughs> มัลติ
Multistrada นี่แปลว่า road
อืม
ก็คือขี่ไปถนนอะไรก็ได้คอนเซปต์ก็คือfour bike in one bike
อืม
คือมี4โหมด
หรือ
แล้วก็จะเป็น superbike
อืม
superbike ก็เป็นรุ่นที่ดูคาติก็มีชื่อเสียงครับ
แล้วอย่างถ้าวันหนึ่งผมอยากจะเริ่มหัดขี่มอเตอร์ไซค์บ้างนี่มันต้อง
ครับ ยินดีเลยครับ จะเชิญที่วิภาวดีนะครับ เพราะว่าเรามี <laughs> คอร์สสำหรับคนที่ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเลย
<laughs> อืม
นะไม่แบบไม่เป็นเลยนะแบบขี่จักรยานก็ไม่เป็น แล้วก็เราจะมีเป็นครูฝึก เรามีรถให้ เรามีหมวก เรามีถุงมือให้ แล้วก็ครูฝึกนี่จะวิ่งวิ่งประกบนะฮะ รถจะล้มก็จะแบบคอยมาจับให้
เอาขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวต้องลองถ้าอยากจะเล่นมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
ต้องมี ทรัพย์สินทรัพย์ประมาณเท่าไหร่ ค่า maintenance อะไรต่างๆเนี่ย
ต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ได้เยอะนะฮะเนื่องจากว่ามอเตอร์ไซค์นี่มันเหมือนเป็น hobby เราไม่ได้คงไม่ได้ขี่ไปทำงานทุกวัน ภาพลักษณ์ของแบรนด์ Ducati ที่เราพยายามทำเนี่ย ในพวกตามหนังสือ Lifestyle Magazine หรือทำให้คนที่ไม่รู้จัก Ducati เนี่ยมองว่าอันนี้คือสินค้า Luxury เหมือนเป็น Ferrari ของมอเตอร์ไซค์แต่ว่าในแง่ของfinancial package ที่เรา provide ให้เนี่ยเรามีเป็นแคมเปญที่เรียกว่าบอลลูนก็คือดาวน์น้อย อาจจะพูดถึงเงินดาวน์แบบ60,000 บาท ผ่อนเดือนหนึ่งประมาณแบบ 6,000 บาท แล้วก็มีเป็นเรียกว่าบอลลูนก้อนสุดท้ายอยู่ส่วนหนึ่ง ก็ถามว่าใช้เงินเยอะไหมเนี่ยไม่ได้เยอะเลยฮะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของ maintenance package อยู่แล้วสำหรับเวลาซื้อของ
maintenance จริงๆไม่ได้เป็นจุดที่เยอะนะส่วนที่เป็น expense ที่เยอะจริงๆของลูกค้านี่คือของแต่งนะเพราะคนที่ได้มอเตอร์ไซค์ไปเสร็จเนี่ยจะพยายามอยากที่จะ
อืม
customize มอเตอร์ไซค์ของตัวเองให้ไม่ใช่ฮะ
ให้ไม่เหมือนใคร ในส่วนตัวของคุณนัทเองเนี่ย
ครับ
มองธุรกิจตรงนี้ หรือว่า ความที่คุณนัทเป็นคุณนัทเนี่ยอีก5 ปี10 ปีเนี่ยมองตัวเองหรือมองบริษัทยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่ามันเป็น เมื่อก่อนจะ concern มาก เราต้องพยายามทำอะไรก็ได้ที่จะ secure ธุรกิจของเราเนี่ยให้มัน มั่นคง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันมั่นคงได้เลย เพราะว่าแบรนด์อย่าลืมว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวของแบรนด์ Ducati แต่นั่นก็คือแบรนด์ของคนอื่น หรือวันหนึ่ง Ducati เองธุรกิจเขาอาจจะไม่ดีก็ได้ สิ่งที่เราทำได้วันนี้เนี่ยก็คือทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ แล้วเราก็วางแผนในสิ่งที่เรา control ได้สำหรับ factor ที่เรา control ไม่ได้เนี่ย เราไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปคิดว่า ตกลงค่าเงินมันจะเป็นยังไง เป็นยังไงคุณก็ hedge ค่าเงิน แล้วถ้ามันไม่ได้ใน worst case คุณจะทำยังไง ก็คิดได้แค่นั้น แต่ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปนั่งกังวลกับมันว่า เขาจะมาเอาแบรนด์เราไปไหม ค่าเงินจะผันผวนไหม จะมีลูกค้ามาซื้อหรือเปล่า ก็ทำ แค่ทำเฉยๆใช่ฮะทำให้ดีที่สุดแล้วก็วางแผน
คิดเยอะเกินไปโฟกัสกับปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อน
แต่ถ้าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็มีแผนสำรองของเราว่าเราจะทำยังไงกับ อนาคตของบริษัทของเราจะทำยังไงกับครอบครัวของเราหรือว่าตัวของเรา
แล้วอย่างตัวเองเลยมองว่าในอนาคตอยากจะไม่รู้มีโปรเจกต์อะไรอื่นๆอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม
ก็ <laughs> กำลังไปหาซื้อที่สักแบบ50ไร่100ไร่ปลูกข้าวฮะ
ปลูกข้าว
ปลูกข้าว
เพื่ออะไรครับ
ทานเองฮะ
เหรอฮะ
ครับ
อันนี้คือเป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งหนังสือพระธรรมที่เราศึกษาด้วยหรือเปล่า
ก็เหมือนกับ จะเรียกว่าปลีกวิเวกก็คงไม่ใช่ไม่เชิงคืออยากที่จะมีชีวิตที่กลับไปอยู่กับธรรมชาติให้มันมากขึ้นคือทุกวันนี้เราอยู่กับสิ่งที่มันเรียกว่าปรุงแต่งสิ่งที่มันแบบปลอมๆเยอะ นะการที่กลับไปอยู่กับธรรมชาติได้แบบใช้ชีวิตง่ายๆคือผมเคยไปปฏิบัติธรรมแล้วก็นอนแบบเป็นคล้ายๆกุฏิพระอะไรเงี้ย ไม่มีไฟ3 วัน 2 คืนสบายดีไม่มีเตียงไม่มีหมอนไม่มีไฟจุดเทียนกลางคืนนอนก็นอนมี ใช้อะไรนะฮะสบู่จอร์นสันอันเดียวแปรงสีฟันยาสีฟันจบแล้วชีวิตเราจริงๆแค่นี้ ก็เพียงพอแล้วอะไรที่เกินกว่านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มัน เกินขึ้นมาทั้งนั้น
ยังไงวันนี้ในนามของ Lunch Break
ครับ
ขอขอบพระคุณมากคุณนัทนะครับที่
ครับ ขอบคุณมากครับ
เรียกว่ามาร่วมทานอาหารแล้วก็พูดคุยและให้แง่คิดอะไรดีๆขึ้นอีกเยอะคือต้องบอกว่า ยังเป็นคนหนุ่มที่มีมุมมองธุรกิจที่เรียกว่าเกินตัวคือ เป็นผู้ใหญ่มากในมุมมองของเรื่องการบริหารคนอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่า อยากให้คนไทยหลายๆคนเนี่ย ศึกษาจากคุณนัทด้วย
ขอบคุณมากครับ
นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ